สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนา เป็นของเซียนอุดรนะคะ เซียนอุดร แล้วก็ของปู่คำชลค่ะ สองเซียนใส่กันค่ะคุณผู้ชม ประกบคู่กันมาให้ดูนะคะ ทางช่องจินตนา Channel เป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ค่ะ เดือนใหม่แล้วค่ะคุณผู้ชม เป็นเดือน 4 แล้วเนาะ บุญเดือน 4 ในช่วงนี้ค่ะ บุญผะเหวดนะคะคุณผู้ชมเนาะ วันเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากเลยค่ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม เป็นวันพักผ่อนของหลายๆคนค่ะ หยุดงานนะคะ จินตนาก็จะฟ้าวลงแนวทางให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ ปกติบ่เคยลงแต่เช้าของวันอาทิตย์จักเทื่อค่ะคุณผู้ชม พอดีว่ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับหยังแล้วจะไปส่งแม่เนาะ เอาไปให้แม่กิน ยามมีโอกาสได้เฮ็ดค่ะคุณผู้ชม พระในบ้านค่ะ ถ้าเทื่อมีหยังดีขึ้นเนาะ ด้วยเฮ็ดมาตลอดกะเฮ็ดต่อค่ะ ทำความดีไม่มีขายค่ะ อันที่ผ่านมาบ่ได้รดน้ำแหมค่ะคุณผู้ชม รดใบเลยลวกแบบนี้เลย ลืมรดน้ำอยู่จักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ สองสามมื้อเนาะ มันอยู่ในกระถางเบียดกัน ต้นมิกกี้เมาส์ค่ะ จินตนามักมักต้นไม้ค่ะ ยิ่งเฉพาะไม้ดอกเนาะ ก็มีคนแซวอยู่ว่า โอ้ย ปลูกแต่ไม้ดอก คือบ่ปลูกไม้ประดับเฉยๆ อันมันสิมีดอกมีเบี้ยเด้ <laughs> เอา เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ใครจะคิดดอกอะไรก็คิดไป แต่ดอกนี้มันสวยอะค่ะ เดี๋ยวตอนอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ บ่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งค่ะ เดี๋ยวไอ้มิกกี้เมาส์มันก็จะออกเป็นลูกดำๆเนี่ย เก็บลูกมันไป ทิ้งลงใส่ในกระถางต้นไม้ไว้ค่ะคุณผู้ชม ก็เกิดเบี้ยหลายๆค่ะ เนี่ย จินตนาก็เฮ็ดเบี้ยทิ้งลงกระถางไว้ค่ะ เนี่ย ต้นนั้นก็ นี่ก็โตแล้วค่ะ เนี่ย จนเป็นดอกแล้วค่ะ ทิ้งลงไว้ซื่อๆ แต่ว่ามันเยอะมากเลยค่ะ หล่นลงใส่ติดตรงนั้นแหละ ปลูกง่ายค่ะ เวลาดอกเหลืองๆ เขาออกดอกเหลืองเนี่ย สีเหลืองนี่คือดอกที่เป็นดอกนะคะ แต่ว่าดอกกับก้านอยู่คนละที่เด้อค่ะคุณผู้ชม ดอกและก้านกับใบ เป็นดอกอยู่อีกหม่องหนึ่ง แต่ว่ามาเป็นออกหมากแบบนี้นะคะ ออกหมากแบบนี้อีกอยู่คนละอัน มันบ่ได้เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากต่อกันเลย เออเนาะ ดอกเหลืองออกมาก่อนเต็มต้น เป็นสัญญาณที่ว่าส่งดอกออกมาก่อน แล้วบัดทีนี้อีกคนละก้านนะคะ จะเกิดเป็นหมากมาแบบนี้ อันสีแดงๆนี่คือหมากหมดเลยเนี่ย เป็นผล เป็นผล ค่ะ ของปู่คำชนกะงวดที่แล้ว ปกติเพิ่นให้มาสามสี่งวดค่ะ คุณผู้ชม เข้าทุกงวดนะคะเนาะ งวดนี้ก็มาตามเบิ่ง ขอกับของเซียนอุดรนะคะ สองเซียนด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ วันปราบเซียน หลังจากรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยกะ โอ้ย น่าเสียดายค่ะ เลขรถจินตนา น่าเสียดายมากค่ะ คุณผู้ชม ก็คือดวงบ่มีเนาะค่ะ เอาแต่ 824 แทนที่สิสลับไหมคะคุณผู้ชม แทนที่จะสลับมาอีกนิดนึงเนาะ มันก็ได้สามตัวพุ้นนะ ย้อนว่าบ่รู้เนี่ยแหละเนาะค่ะเนาะ บ่มีไผรู้ มันเป็นจังซี่ล่ะ ถ้ารู้ก็คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ย มิกกี้เมาส์ จริงเหรอ ถ้ารู้นะจัดเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้บ่รู้ก็เลยกลายเป็นว่าพลาดไปค่ะ เอาค่ะ มาตามเบิ่งใหม่ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวมันคงวนเข้ามาอีกแหละ เฮาคนใกล้จะมีโชคมีดวงเนาะ เพิ่นให้ เพิ่นกำลังให้โชคมา แต่เฮาบ่เอา บัดทีนี้จั่งมารอใหม่ค่ะ แต่ว่าโอกาสมันสิมีบ่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม เวลามันมีโอกาสมันไม่ค่อยมีเนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของปู่คำชนแล้วก็เซียนอุดร งวดวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม ปู่คำชนงวดที่ผ่านมาเข้า 39 นะคะ ตัววิ่งเข้าทั้ง 2 และ 3 ค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าทั้ง 2 แล้วก็ 3 ค่ะ เอา งวดนี้ตามต่อค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ปู่คำชนนะคะ ของงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มาดูงวดนี้ค่ะ งวดนี้ปู่คำชนให้เลขวิ่งค่ะ คุณผู้ชม 6 แล้วก็ 7 ค่ะ 6 และ 7 บนล่างค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีชุดวินค่ะ 3 8 7 6 ค่ะ 3 8 7 และ 6 นะคะ จับคู่ค่ะ มี 68 78 66 ค่ะ 63 73 แล้วก็ 88 ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สามตัวมี 368 แล้วก็ 378 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม ต่อไปค่ะ คุณผู้ชม เป็นของเซียนอุดร อยู่ไหนเนาะ เซียนอุดร อยู่ในรถขลุกขลักจักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดรก็เข้าเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม 39 เพิ่นให้มา 93 ค่ะ ผลออก 39 439 เนาะ เพิ่นเข้าทั้งตัววิ่ง เข้าทั้งตัววิ่ง ทั้งตัวจับคู่ค่ะ คุณผู้ชม จับคู่กับเข้า ตัววินกับเข้าเนาะ ของเซียนอุดรแล้วก็ปู่คำชนนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ วันจันทร์นะคะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางค่ะ มันมานเด้อค่ะ คุณผู้ชมไปเที่ยวลาวให้ม่วนค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ คุณผู้ชม ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แนวทางปู่คำชลแล้วก็เซียนอุดรนะคะ ค่ะ คลิปนี้จินตนาขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ